ฉลองวันคล้ายวันเกิดเมื่อ 19 มีนาคมที่ผ่านมาด้วยความอิ่มอกอิ่มใจสำหรับหนุ่มฮอต หมาก-ปริญ สุภารัตน์ และเมี่ยงปางสุภารัตน์พี่สาวของหนุ่มหมาก ที่ได้ไปทำบุญถวายภัตตาหารเพลและสังฆทาน ที่วัดโพธิ์ทองย่านพระราม 2 เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต นอกจากนี้ยังมีหวานใจอย่างสาวคิมเบอร์ลี่ เพื่อนสนิทอย่างหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ พร้อมด้วยพี่แพรผู้จัดการส่วนตัว รวมไปถึงเพื่อนๆ นอกวงการมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยเพียบ หมากได้เปิดใจถึงวันเกิดปีนี้ว่า วันเกิดปีนี้เรียบง่าย ตอนเช้าก็ชวนกันไปทำบุญถวายภัตตาหารเพลและสังฆทาน ตอนเย็นก็จะมีดินเนอร์กันสบายๆ ภายในครอบครัว ส่วนของขวัญให้ตัวเองปีนี้ไม่มีแพลนอะไรเลย ไม่มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษ เหมือนวันนี้ทุกอย่างมันแฮปปี้ลงตัวดีอยู่แล้ว เอาเป็นว่าวันเกิดปีนี้หมากก็ขอพรให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงและปลอดภัยกันทุกคนนะครับ